ไช่เลยนะเขาเบนผ้านิวน้วนึงเราหนิ้วสวมมันกับผ้าขอ,อ,อ,องน้ังเต็มน่องนั้งสองนิว้วค่ะมันจะนี่เลี้ยยุ่นในเดียวละ่ะเลี้ยยุ่น้อยอีแม่เห็นแม่นบอแผลน่ะอีแม่ซื้อยังนะคะซื้แม่บุญนาแม่บุญนาจ้ามันมันจะเศร้าอิลีบอ่นี่แผลแผลแหมลุสีเนี่ยที่เศร้าเออแต่เกามันล้ามแล้วปะน,นี่ค่ะอันนี้มันแห้งแล้วเนาะ อันนี้อันตีนตีนสองขางขางนี่ก็เป็นบ่กินยาขางมูนี่ลบไปมันฉีดมันวมแล้วมันฉีดไงก็การคนละสีเลยเนาะอในโลกอันนี้เลยค่ะ่ะมันเดี๋ยวนี้มันปุกกัดตีแน่แล้วมันขีดขามันขีดพอกันแล้วบ่แม่มันถ่ไยยังซี่เพิ่องกินเพิ่องเอาหนีใส่กันมาท่าเอาใส่สมมติท่านี่ก็ท่าเพิ่่องท่าไห้ไหม หมอนังว่าจิสร้างไปเมกินอยู่หมอนะไหมสร้างนี่บอกแค่นเท่านี่บอกถามอยู่เออถามว่าแมกินอย่างเบาหวานแผลคือดีข้นปกติปกติเพิ่นล้างซีหมอลงมานใส่่แมหมอคิดอันนไม่เนี่ยะบ้านคิงแช่งเนี่ยตังหเหนี่จ้าหมูงไปล้างแผลซึมือเออค่ะ อ so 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 like ืมเพิ่งกับถามข่าวอยู่เลยบอกว่ายาตัวนี้เพิ่งกับท่าหาย่างให้เพิ่งกับวัดตีดอกท่าห้ท่วมเราเอาไปใ่้อืมเพราะว่าลูกสาเอาไปในน้ำให้ท่าหาลูกสาไม่น้ำท่าไปลน่างซั้งมือจ้าท่าแต่เซสวิสนี่ะจ้าเออวันนี้พ่อแกเขากระสร้างหมอเพิ่งกับบอกว่าพุ่เป็นอย่างดอกแม่ท่าห้เห็นไหนพิ่งจะเฮ็ให้หละดีละกับหมอก็มั่นใจน้ำหมอกับวาอยู่กับช่วยกันไปน้ำหล่ะแม่เพิ่งกับวาดอกสยามหมอกินหลายกับพวกแม่เรื่องแม่กะ หลายลูกมันกินหลายอะไรไตแม่กับว่ายดีแล้วกสามลมล้น,นี่ก็เลยบอกว่าว่าวันที่นี้เอ็ดวันหนึ่งหันแม่เลยบอกว่าแม่กินยาหลายแนยตวตรวจไตให้แม่เพื่อีแน่ ไปไตแม่ระยะเก่าบ่เขาก็เลยกตัวววอไม่ไหวระยะเก่าอยู่ดอกยหญ่แต่มันเป็นใะยาซี้ยาหาไปแม่ก็สิี่เสากินล่ะว่าแม่ยอยากไต่เม่ยไหวเนาะอันนี้เขาก็เล็กว่าอยู่ระยะเก่าอยู่เมียก็เลยกินอยู่ละเขากินไปเรื่อยๆก็เลยว่าสร้างยากองไม่ีกันละเนี่ยเพราะว่าเด็กขาดก็ได้สินสร้างประจํา แต่ไหนกันไหนมาเยี่ยมกันที่จังตะกี่คนเขาว่าเด้่อผมคนจะกี่คน่าหล่ฟังข่าวจะกี่มีแม่เลี้ยงแม่อยู่หนีคนหนึ่งเนาะสิตายแหล่ว่ายเใจคนก็บ่าย่านจะยี่สิบตายขี้แกกแม่นั่นแหละเขาว่ามีไงแหละเล่าสิใจล้วเราไปเราละแต่ก้อนเราว้างเดือนมกกระลาวันหนึ่งหายอ่เขาว่าสิตายเขาว่าแม่สิตายก้อนเขา ใายก้อนแม่แต่นี้แม่ก็เลยอยู่ยได้เขาเลี้ยไว้กินยาอย่างน้อมีสีคือไข้แม่เขาก็ว่าอยู่ดอกจะบอกว่าอันนี้ละนะเขาไวากินยาตัวนี้ละถอาเมียชีกินเบิกเกินก็บอกสร้างก็มาสร้างน้ำก็ว่าอยู่เยอะเอาจะเลี้ก็ให้ดีให้เศร้าเนาะลูกสาวก็เอาสิ่งดีๆมาให้แม่เนาะสุดยอดเลยอะสาวหลายยาตัวได้ดีมันสีหามา ไ่หล <ities>. ับไมหายไร้พูดอ้างว่าถือมองว่าจะเห็นเนี่ยนี่ยกัชีไทยไท่ขื่นยัวอาจารย์เปิ้นแกอจะมาเยี่ยมมาเบิร์มาหอดเนาะอยากเห็นอยากอุ่นใจดีใจนั่นะแม่เนาะดีแล้วคันทีเห็นเศร้าขอบคุณจาะแม่เนาะขอมูญนะนกินแล้วมันใจกับแค่ดีนะขอบคุณจาะแม่